الحمد لله رب العالمين، نحمد الله سبحانه وتعالى على نعمه الكثيرة. فمن نعم الله سبحانه وتعالى علينا نعمة الإيمان أولا، ثم نعمة الأخوة الإسلامية، ثم هذه النعمة التي جئنا من أجلها اليوم، وهي نعمة افتتاح هذا المسجد. تفضل.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebelum saya nak terjemah apa yang Syekh sebut saat itu, saya sikit nak perkenalkan kepada ibu dan bapa tentang kata Syekh Musleh ni siapa dia. Syekh Musleh ke หัวหน้ามูลนิธิเพื่อความดีนะครับที่อยู่นราธิวาสนะครับ ท่านเป็นผู้ที่มีอุปการะคุณอย่างมากต่อชาวนราธิวาสและก็ไม่เฉพาะแต่ชาวนราธิวาสเท่านั้นนะครับหลายๆจังหวัดท่านก็เป็นผู้ที่ช่วยประสานกับผู้มีจิตศรัทธาในการบริจาคสร้างมัสยิดก็อัลฮัมดุลิลละห์มัสยิดเราก็ได้รับบริจาคจากท่านไปส่วนหนึ่งนะครับTu hak saya sebut sendiri. ป่านนี้ดับต่อไปคือท่านก็ขอขอบคุณถึงเนืมัตที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานมาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วที่ไม่ลืมที่สุดก็คือเนืมัตที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้โอกาสเราสร้างมัสยิดครับฟัดดอลเชค
نعم، نحن اليوم نفتتح المسجد في نراتوات، ولكن أثر هذا المسجد ليس على أهل هذا الحي فقط، وليس على أثره على نراتوات فقط، وإنما أثره سيكون للأمة بأكملها، للأرض بأكملها.
ครับเราก็ได้สร้างมัสยิดณพื้นที่ที่นี่แล้วก็ผลพวงผลได้ผลประโยชน์ที่จากการสร้างมัสยิดที่นี่ไม่เพียงเฉพาะแต่ชุมชนบ้านบะตงเท่านั้นแต่มันครอบคลุมถึงชุมชนทุกชุมชนสามารถมาใช้บริการละหมาดและก็ประกอบศาสนกิจได้
نحن نعلم جميعا أن في شرعنا الإسلامي أن المسلم إذا فعل حسنة فأثرها يكون على الإنسان وعلى الحيوان وعلى الأشجار وعلى البحر، وكذلك إذا فعل سيئة فأثرها يكون على الكون بأكمله.
ครับเราก็ได้รับรู้กันแล้วบทบัญญัติของเรานี่ได้บัญญัติไว้ว่าหากผู้ใดกระทำความดีหากผู้ใดได้กระทำความดีขึ้นมาความดีเหล่านั้นจะไม่บังเกิดเพียงแต่เฉพาะมนุษย์เท่านั้นแต่มันจะก่อเกิดถึงผลไม้รากพืชต่างๆรวมทั้งสรรพสัตว์ทุกอย่างก็จะได้ผลบุญจากการประกอบความดีของมนุษย์นั้นด้วย
من هذا المبدأ ومن هذا الأساس نعلم أهمية وقيمة المسجد في الإسلام. فرسول الله صلى الله عليه وسلم عندما هاجر من مكة إلى المدينة أول عمل قام به هو بناء المسجد، لم يبني له بيتا ولم يبني مدرسة ولا جامعة، وإنما بدأ ببناء المسجد.
ครับเราก็รับรู้ว่ามัสยิดนี้เป็นองค์กรหนึ่งและเป็นสถานที่หนึ่งที่เราสามารถที่จะประกอบแล้วใช้เป็นเครื่องมือในการ ดำเนินกิจกรรมต่างๆอาทิเช่นว่าเราจะได้เห็นจากประวัติศาสตร์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อพยพจากนครมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์อันดับแรกและสิ่งแรกที่ท่านนบีปฏิบัติธรรมก็คือการสร้างศูนย์รวมจิตใจนั่นก็คือสร้างมัสยิดครับ
لا يوجد شيء في الكون ينسب إلى الله إلا عباد الله وبيوت الله. لا توجد مدرسة الله ولا جامعة الله، وإنما سميت المساجد هي بيوت الله.
ครับ ในพื้นพิภพนี้ไม่มีอะไรที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บรรจบและก็กล่าวถึงอย่างที่ท่านรอง คณะกรรมการอิสลามได้กล่าวมาแล้วตะกี้นั่นคือการกล่าวไว้ซึ่งมัสยิดนะครับและก็มัสยิดเนี่ย มันไม่ใช่เพียงแต่เป็นมัสยิดเท่านั้นแต่มันเป็นศูนย์ในการ กระทำกิจกรรมต่างๆเริ่มตั้งแต่การเรียนการสอนและก็อุปการะต่างๆครับ
أهمية المسجد: النظر إلى المسجد يزيد في الإيمان، الجلوس في المسجد عبادة، المشي إلى المسجد خطوة ترفع درجة في الجنة، وخطوة تمحو سيئة عن المسلم.
มัสยิด เป็น ประกายหนึ่งที่สามารถจะใช้มัสยิดนี้ ในการก่อเกิดผลบุญต่างๆจะเห็นได้ว่าทุกย่างก้าวที่เราก้าวไป มัสยิดนั้นเราจะได้ผลบุญในขณะเดียวกันทุกย่างก้าวนั้นความผิดพลาดที่เราได้ก่อเกิดมาแล้วมันจะดุดร่วงไปตามปริยาย
من هذا الأساس الله سبحانه وتعالى حثنا، والرسول صلى الله عليه وسلم رغبنا لبناء المساجد. وبناء المساجد ليس بناء الجدران فقط، وإنما عمارتها، عمارة المسجد، الذكر في المسجد عمارة للمسجد، الصلاة في المسجد عمارة للمسجد، التعليم في المسجد عمارة للمسجد. فلا الله سبحانه وتعالى يقول: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. والعمارة تنقسم إلى عمارة حسية التي هي البناء، والعمارة المعنوية التي هي العبادات والتعليم والذكر والاعتكاف، فهذه أيضا تسمى عمارة للمسجد.
ครับยาวเนาะ สรุป การสร้างมัสยิดมิเพียงแต่การสร้างเฉพาะผนังมัสยิดเสามัสยิดเท่านั้นแต่การสร้างมัสยิดคือการสร้างจิตวิญญาณของมนุษย์ให้รู้รักสามัคคีประกอบคุณงามความดีนะครับดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่า มีโองการว่าอินนามะยะมุรุมะซาญิดัลลอฮ์แท้จริงแล้วอัลลอฮฺตะอาลาทรงสร้างคือการ อะไรครับก่อสร้างมัสยิดเพื่อเป็นแหล่งในการก่อความดีทั้งหลายนะครับนั้นผมสรุปแล้วนะครับมันยาว
نعم، مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم كان هو المسجد وهو المدرسة وهو المستشفى وهو أيضا السجن وهو أيضا المحكمة.
ครับมัสยิดที่ท่านนบีสร้างขึ้นมานะครับไม่เพียงเป็นเฉพาะมัสยิดไว้ประกอบศาสนกิจเท่านั้นแต่กระนั้นว่ามันเป็นถึงแหล่งการเรียนรู้สถานที่เรียนรู้สถานที่บัญชาการนะครับแล้วยังเป็นสถานที่คุมขังผู้กระทำผิดด้วยครับ
نعم، العلماء والأئمة وكذلك المحدثين لم يتخرجوا من جامعات ولم يتخرجوا من مدارس كالإمام الشافعي وكذلك الإمام أبو حنيفة وأحمد بن حنبل والبخاري ومسلم، كلهم تعلموا في هذه المساجد.
เราจะเห็นได้ว่าปราชญ์เมธีต่างๆนะครับปราชญ์เมธีคือผู้รู้นะครับปราชญ์เมธีต่างๆเนี่ยเหล่านั้นไม่ได้เรียนหนังสือจากมหาลัยไม่ได้เรียนหนังสือจากโรงเรียนแต่บุคคลเหล่านั้นได้เรียนรู้นะครับบทบัญญัติอิสลามนั้นด้วยการอาศัยมัสยิดดังจะเห็นจากอุลามะต่างๆอบูฮานิฟะห์มาลิกีชาฟะอีฮัมบาลีเหล่านั้นก็ใช้มัสยิดเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่อๆไป
نعم، فنحن نهنئ الإخوة في هذا الحي على بناء هذا المسجد، ونقول لهم هذا المسجد إما حجة لكم عند الله أو حجة عليكم.
เราก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับมัสยิดให้มัสยิดกับท่านแล้วก็จงใช้มัสยิดนี้ เป็นสถานที่เก็บเกี่ยวคุณงามความดีเนื่องจากว่ามัสยิดนี่มีสองแง่สองมุมหรือสองนัยยะด้วยกันหนึ่งมัสยิด สามารถให้คุณประโยชน์กับคุณได้และนัยยะที่สองมัสยิดสามารถเป็นโจทย์ฟ้องคุณได้ในวันอาคิเราะห์ Lalu tu เราจะให้มัสยิดเป็นโจทย์ฟ้องเรา ว่าฉันมีแต่คุณไม่มาใช้หรือว่าเราจะใช้มันอย่างคุ้มค่าครับนี่ผมเพิ่มไปนิดนึงครับ
نقول لهم أن المسجد ليس للكبار فقط، وإنما المسجد للرجال وللنساء وللأطفال وللشباب. المسجد لا بد أن يكون له دور في خدمة تايلاند بأكملها.
มัสยิดไม่เพียงเฉพาะแต่เฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นแต่มัสยิดเป็นแหล่งที่สามารถใช้ทั้งเด็กวัยรุ่นเด็กหนุ่มเด็กสาวนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ ครับ
نعم، ختاما أنا أشكر جميع الذين حضروا، أشكر الإخوة في المجلس الإسلامي الذين هم معنا ويساهمون معنا ويساعدون معنا في كل شيء. الحمد لله نحن بنينا أكثر من مسجد ولنا نشاط أنشطة كثيرة في تايلاند، وأشكر الإخوة أيضا في معهد الترقية، وأشكر الإخوة من البلدية ومن الحكومة الذين شاركوا معنا هذا الاحتفال، ونقول لهم أننا إن شاء الله سنكون معكم وسنساهم بقدر الإمكان بفضل الله. مؤسستنا تتطور يوما فيوما، فأشكركم جميعا، أشكر أعضاء المسجد، أشكر المقاول، أشكر كل من ساهم في بناء هذا المسجد، والشكر موصول للإخوة في مؤسسة الشيخ عيد في قطر، وللمتبرع اسمه عبد الرحمن سعيد النعيمي من دولة قطر. أشكركم كثيرا، وإن شاء الله سأكون معكم في إقامة أنشطة في هذا المسجد بقدر المستطاع، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
เชคก็ขอขอบคุณพี่น้องเราในพื้นที่ทุกท่านตลอดจนเทศบาลอบจ.นะครับและองค์กร คณะกรรมการอิสลามและก็ทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวมัสยิดหะยีดาวูดในวันนี้นะครับแล้วเชคยังกล่าวบอกว่า ตัวท่านเองและก็ มูลนิธิเพื่อความดีเนี่ยจะอยู่เคียงข้างกับเราตลอดไปเพราะมูลนิธินี้มีบทบาทอย่างมากในการสร้างความเจริญในประเทศไทยครับท่านก็จะยืนเคียงข้างกับเราตลอดไปในการจัดกิจกรรมต่างๆข้อสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาวันนี้ครับขอบคุณมากครับ